สี่สี่ปลาเนื้ออ่อนเรามาแล้ว โรงแรมหมีกอดหมอน จังหวัดนครสวรรค์ ก็ ดูสภาพ กว้างๆก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยพาไปรีวิว นี่ เดี๋ยวขอไปติดต่อประชาสัมพันธ์ก่อนเนาะ ก็เดี๋ยวค่อยมาดูว่าเป็นยังไง
เมื่อกี้เป็น ห้องอาหาร
มาดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำกว้างขวาง โอ้โห สวยงาม มีแบบข้างในแล้วก็ ข้างนอกแบบโอเพน โดยรวม โอเคเลย สวยงามมาก
มันจะมีสแกนเอาของขวัญลูก
ก็ถือว่าดีเลยล่ะที่พัก ก็ เตียง ก็เดี๋ยว อ๋อ มีแผนผังห้องพักด้วย ของเราก็คือ เอ สี่ ยี่สิบแปด เนาะ อ๋อ นี่มีทางออก ทางออก มีน้ำพุ โอเค มีสวนตรงที่เราไปเช็คอินตะกี้ โอเค ก็สวยงาม ที่สำคัญคือบรรยากาศดีน่านอนมากเลย ดูสิ โอเค ที่พักก็ประมาณนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยว ตอนเย็นเราจะออกไปหาอะไรกินกัน แล้วก็จะออกไปเที่ยวนิดหน่อย โอเค บาย เดี๋ยวจะพาไปดู เมืองนครสวรรค์ตอนเย็นเนาะ ว่า จะมี อะไรน่าเที่ยวบ้าง ก็ เดี๋ยวมาคอยติดตามกันดูนะว่าเราจะไป ที่ไหนได้บ้างตอนเย็นๆอย่างนี้ ก็ที่เหลือเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ เอ่อ เอาเป็นว่าเย็นนี้ เราจะไปที่ พาสาน เนาะที่พาสาน แล้วก็ถ้า ไม่ติดขัดอะไรก็เดี๋ยวเราจะไปที่จุดชมวิว ก็สองที่แล้วก็หาข้าวกิน ยามเย็นก็ ไปติดตามกันครับ ไอ้ตรง นั้นอ่ะ เออ คือพาสาน ไม่ตรงตู้ซื้อบัตรอ่ะมันน่าจะ ที่นี่พาสาน ก็ เป็นเหมือน สวนสาธารณะ น้อยๆ เป็นแหลมของแม่น้ำ น่านกับแม่น้ำปิมแม่น้ำปิงแม่น้ำน่าน จุดรวม จุดเริ่มต้นแม่น้ำเจ้าพระยา นะ เนี่ย ถ้าตอนตอนเย็นๆสักหกโมงอ่ะพระอาทิตย์กำลังตกอ่ะ เราว่าน่าจะสวยนะ
ถ้ามาใหม่
จะบอกว่า มันหลายซับหลายซ้อนมากเลย อ๋อ มีข้างล่างด้วย นี่เลย ข้างล่างน่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์ ถึงว่าเดี๋ยวตะกี้ตรง ข้าง ศาลเจ้าแม่กวนอิมเออรูปเหมือนเจ้าแม่กวนอิมเนี่ย มันมีลิฟต์ อ๋อ นี่ไง เข้าไปดูได้ไหม ว้าว ข้างใต้พาสาน นี่ไง ปิงวังยมน่าน แล้วก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาที่ตรงนี้ คือจุดเริ่มต้น สรุปว่า ตะกี้เดินหลงไปหลงมา เจอ ส่วน นิทรรศการเฉยเลย คราวนี้เราก็ <sighs> ไปหาข้าวกินกันดีกว่า ห้าโมงแล้ว หิวข้าวแล้ว ทางเดิน โอ้โห อยู่ตรงนี้ ลึกลับซับซ้อนมาก อ๋อ กี้ตรงที่เราจะเดิน อันนี้อะไรอะ แกงคั่ว
แกงคั่วหอยขมเห็ดเผาะ นั่นนะเห็ดเผาะ
ตอนนี้มา สองเมนู ฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อนเรามาแล้ว อ๋อ มันไม่ได้ทอด ขอชิมก่อนเลย ชิมน้ำก่อนเลย
ก็คือทำเครื่องแล้วก็เอาปลาลง
ใช่ อืมยัง เดินทางกลับที่พัก นอน ที่นี่นะ แวะมากิน แพสี่แคว แล้วก็กินเสร็จก็เดินขึ้นบันไดกลับ โอ้ย ไม่ไหวเหนื่อย กลับไป อาบน้ำนอนดีกว่า ที่พักแล้ว กลับที่พักยามเย็น สวยงาม